อุ้ยบินหนีแล้ว
บินหนีแล้ว
บินออกจากรัง นั่นอยู่นั่นแล้ว
อืม
นู่นอีกตัวหนึ่งเนี่ย
นี่เขากำลังทำรัง นะครับนี่คือนก นกกระจาบเหลืองใช่ไหม เขากำลังทำรังของเขา เขาก็คงจะมองอยู่ว่าเอ๊ะ รถคันนี้มาจอดทำอะไรนะอยู่ข้างๆฉันเนี่ย ไม่แอบดูอะไรฉันหรือเปล่า
นี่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 ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม เขาก็ดูอยู่นะครับ
นี่ นี่ไงนี่ค่ะหันหน้าหันหลังนี่
มองหน้ามองหลังอยู่นะครับ
มองหน้าไม่ต้องมองฉันถ่ายเธอเธอกำลังทำรัง นี่
อืม
นี่
เขาก็แอบดูเราอยู่เราก็ดูแอบดูเขาอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะ
อ่านี่ อ่า
รังหนึ่งเนี่ยเขาจะทำคนเดียว
อ่า
ทำตัวเดียวใช่ไหม
อ่าอ่า
นะครับ ก็ เป็น ธรรมชาติของสัตว์นะครับตัวเล็กๆนะครับ คือเขาก็จะสร้างบ้านของเขาตามภาษาของเขา เหมือนกับคนนั่นแหละครับคนก็มีบ้านอยู่นกเขาก็ยังมีบ้านอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครอย่าไปทำลายรังเขาของเขานะครับเขาจะสร้างได้ขนาดนี้ เขาใช้ ความจำ และก็ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับโอเคบินไปแล้วนะครับ
อืมบินไปแล้ว โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ เขาเหมือนกับเขาเรียนจากสารมานะครับ เขาเก่งมากเลยนะครับ เขาทำ คือเขาเอา เอาต้นหญ้ามา พอได้ต้นหญ้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็มาจักสาน ทำให้เป็นรังเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับเขาก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คงจะทำแล้วก็เขาก็จะมา ไข่ เพื่อที่จะขยาย ขยายพันธุ์ของเขาเนาะ ก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของสัตว์ตัวเล็กๆก็เรียกนกกระจาบเหลืองนะครับนกกระจาบเหลืองนะครับ รังเขานี่จะมีหลายแบบนะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบสำหรับ นะครับ
มารถมา
เรา
ไปได้ไหม
ไปได้ไหม
พ่อหลงนั่นไป
นะครับ เพราะว่า เนี่ยอีกรังของเขาเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยนี่คือรังอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาก็จะ เนี่ยเนี่ยเขาเอา เขาเอาหญ้ามาเอาหญ้ามาเพื่อที่จะมาจักสาน เขาจะค่อยๆเติมเข้าไป นะครับเขาจะค่อยๆเติมเข้าไป แล้วพอสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะดึง ดึงอีกข้างหนึ่ง ดึงอีกข้างหนึ่งนะครับ ไปได้ไหมรถ ดึงอีกข้างหนึ่งออกมาเพื่อที่จะจักสานนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ BangkaewMedia นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ